ก่อนอื่น จะขอเรียนให้ทราบว่าเทคนิคการสอนแบบสุรพี5ขั้นเนี่ยกว่าจะเกิดมาได้ประมาณ10ปีนะคะดิฉันได้ศึกษาข้อมูลเนี่ยเทคนิคการสอนเนี่ยตั้งแต่เป็นครูประถมนะคะเป็นครูประถมจนประมาณ10ปีจนได้ย้ายมาอยู่โรงเรียนมัธยม เทคนิคการสอนแบบสุรพี5ขั้นเนี่ยสามารถใช้บูรณาการกับวิชาอื่นได้นะคะเป็นเทคนิคการสอนที่ สอนให้เด็กในเรื่องการเขียนก็ได้ สอนในเรื่องการเรียนประวัติศาสตร์ก็ได้สอนในเรื่องคณิตศาสตร์ก็ได้สอนในเรื่องวิชาอื่นสามารถบูรณาการได้เลยนะคะ เทคนิคการสอนแบบสุรพี5ขั้นเนี่ยตั้งแต่ขั้นที่1ขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4เนี่ย มันจะแต่ละขั้นเนี่ยจะเรียงลำดับเราสามารถสอนแล้วย้อนขั้นต่างๆได้การใช้เทคนิคการสอนแบบสุรพี5ขั้นเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยเกิดความสนใจมากขึ้นนะแล้วก็ส่งผลให้นักเรียนเนี่ย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงอย่างเห็นได้ชัด ตั้งแต่ได้ใช้เทคนิคการสอนสุรพี5ขั้นเนี่ย เด็กจะสนใจในการเรียนอย่างเช่นเราเตรียมความพร้อมอย่างเงี้ยเราเตรียมตั้งแต่ตัวหลักสูตรเตรียมตัวครูและเตรียมบรรยากาศในการสอนแล้วพอมาถึงขั้นการเขียนเนี่ยขั้นเล้าความสนใจอ่ะอ้าวนักเรียนอยากเห็นเนี่ยผลงานนี่เห็นไหมอยากเห็นผลงานอันนี้ดีเนี่ยนักเรียนอยากได้ผลงานอันนี้ไหมนักเรียนก็จะบอกว่าอยากได้ค่ะเอาถ้างั้นเรามาเขียนกันก็คือจะใช้เทคนิคตรงนี้ไปจนขั้นเขียนขั้นเตรียมขั้นเขียนขั้นประเมินแล้วก็มาขั้น เผยแพร่ผลงานจนนักเรียนได้ประสบผลสำเร็จ ที่ใช้เทคนิคการสอนสุรพี5ขั้นผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้นจริงๆค่ะ
ครับผมครับเรื่องแรกนะครับท่านสร้างความเปลี่ยนแปลงกับเราได้อย่างไรนะครับก็ ท่านสร้างความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้คำพูดนะครับสำหรับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมเป็นคนที่ใช้คำพูด อาจจะไม่ค่อยไพเราะมากนักนะครับกับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างผมเองผมก็ได้ทำงานทั้งเป็นหัวหน้าห้องแล้วก็เป็นสภานักเรียนด้วยผมก็จะใช้คำพูดที่ไม่ค่อยไพเราะแต่ก็ไปถึงเป้าหมายได้เหมือนกันแต่ระหว่างทางที่จะไปถึงเป้าหมายมันมีบาดแผล แต่เมื่อได้เรียนรู้ได้เห็นได้สังเกตจากการใช้คำพูดของดรสุรพีแล้วนะครับก็เห็นว่าคำพูดที่อ่อนหวานมันก็สามารถทำให้เราไปสู่เป้าหมายได้เช่นเดียวกันแล้วก็ระยะเวลาไปสู่เป้าหมายก็ใกล้เคียงกันแถมระหว่างทางที่ไปถึงเป้าหมายเนี่ยไม่มีบาดแผลด้วยและอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับแรงบันดาลใจที่ได้รับจากดรก็คือในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับผู้บริหารเพราะในตอนนี้นะครับผมเป็นครูการทำงานร่วมกันกับผู้บริหารของดรเนี่ยไม่ใช่การทำงานแบบ ไม่รู้อะไรเพราะด็อกเตอร์เรียนด็อกเตอร์มาเรียนด็อกเตอร์สายบริหารแต่ไม่ไปสายบริหารด็อกเตอร์เคยเล่าให้ผมฟังว่าสาเหตุที่ด็อกเตอร์ไปเรียนด็อกเตอร์สายบริหารเพราะว่าท่านอยากเข้าใจในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับผู้บริหารนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของผมที่ทำให้ผมมาเป็นครูในวันนี้แล้วก็สามารถทำงานร่วมกันกับผู้บริหารได้
ตลอดเวลาที่ปฏิบัติงานหรือร่วมงานกันมานะคะ สิ่งที่ได้จากดร.สุรพีอาคมคงก็คือภาวะความเป็นผู้นำ การเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้เสียสละนะคะ ก็ได้นำหลักการแนวคิด ในการที่ปฏิบัติงานร่วมกันในการจัดการเรียนการสอนก็ดี หรือในการเป็นผู้นำก็ดีนะคะ ได้นำมาใช้ในการบริหารจัดการ เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในการที่เราได้เปลี่ยนตำแหน่งไปเป็นผู้บริหาร ท่านมีความเสียสละ มีความอบอ้อมอารี ดูแลน้องๆ เป็น safe zone ที่ดีของทุกๆคนนะคะ มีศิลปะในการบริหาร มีศิลปะในการพูด ในการโน้มน้าวจิตใจ และมีการสร้างแรงบันดาลใจ คอย support ความรู้สึกนะคะ ของเพื่อนครูทุกคน แล้วก็น้องๆในฝ่ายทุกคน ทำให้ตัวข้าพเจ้าเองนะคะ ได้นำแนวคิดหลักการที่ได้จากคำสอนของครูสุรพีนะคะ ไปใช้ในการบริหารจัดการจน ประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกวันนี้นะคะ
ดร.สุรพีอาคมคงเป็นคุณครูที่ เป็นปูชนียบุคคลนะครับที่ทุ่มเทเสียสละในเรื่องการทำงานนะครับโดยเฉพาะการเรียนการสอนได้พัฒนานักเรียนให้เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพโดยเฉพาะทางด้านภาษาไทยได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเด็กนักเรียนหลายคนที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมเช่น ขาดเรียนโดดเรียนรวมถึงผลการเรียนที่ติดศูนย์ติดรอติดมผไม่ผ่านกิจกรรมติดมศไม่มีสิทธิ์เข้าสอบแต่พัฒนานักเรียนให้มีแรงจูงใจในการเข้าเรียนกรณีที่ติดศูนย์รอมศทั้งหลายก็ ชี้แจงให้เด็กเข้ารับการแก้ไขจนนักเรียนได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเป็นทางที่ดีขึ้นและมีผลการเรียนที่จบหลักสูตรนะครับทางด้านการเป็นแบบอย่างที่ดีของคุณครูนะครับเป็นแรงบันดาลใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเรียนที่ได้เข้าเรียนด้วยนะครับได้มี แรงบันดาลใจที่จะประกอบอาชีพในทางสุจริตนะครับหลายคนได้เติบโตไปเป็นครูตามแบบอย่างของดร.สุรพีอาคมคงรวมถึงหลายคนได้ยึดแบบอย่างของการ ของคุณครูดร.สุรพีอาคมคงนะครับนำไปใช้ในการพัฒนาตัวเองประกอบอาชีพในสายงานอื่น ในฐานะดร.สุรพีอาคมคงเป็นครูผู้สอนนะครับได้ทุ่มเทประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณวิชาชีพของคุณครูนะครับที่ในฐานะผู้บังคับบัญชานะครับได้มอบหมายให้ดร.สุรพีอาคมคงนะครับรับผิดชอบในส่วนของกลุ่มบริหารงานบุคคลก็คือดำรงตำแหน่งหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลนะครับเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลแล้วก็เป็นผู้ช่วยเหลือผู้อำนวยการโรงเรียนนิยมศิลป์สอนรับผิดชอบทางด้านการบริหารงานบุคคลนะครับส่งผลให้คุณครูนะครับที่ทำผลงานทางด้านต่างๆไม่ว่าเลื่อนจากครูผู้ช่วยเป็นครูคศ1เลื่อนเป็นชำนาญการพิเศษนะครับโดยการสนับสนุนของ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลก็คือดร.สุรพีอาคมคงทำให้ครูได้รับการเลื่อนวิทยฐานะหลายคนนะครับในนามผู้บังคับบัญชาได้ไว้วางใจนะครับนอกจากให้ดร.สุรพีอาคมคงทำหน้าที่หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคลแล้วนะครับมอบหมายให้รักษาการ ผู้อำนวยการโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์นะครับเป็นลำดับถัดไปจากรองผู้อำนวยการทั้ง4ท่านอันดับที่5ก็จะกลายเป็นผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิยมศิลป์อนุสรณ์อันดับที่5ก็คือดร.สุรพีอาคมคงนั่นคือความไว้วางใจของผู้บังคับบัญชา